EP ที่สาม เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคทาเย ตัตตะรา โข ภะคะวา ปัจจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันเต สัพพะชิตา นะนะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะนุมะถานุโภโคโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะหันหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ ตันอันเต อะนุปะคัมมะมัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสามะยา อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยะถาทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวายาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโคสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสามายะ อภิญญายา สัมโพธายะ นิพพานายา สังวัตติ อิทังโข อะปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขะ ชะราปิทุกขะ มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโมทะนัสสุปายา สาปีทุกขา อัปปิเยหิ สัมปะโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัม ปิจฉัง นะ ละภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุทา ปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ยา ยังตัณหาโปโน ภิ ภะวิกา นันทิรา คะสะหะตะตะคะตา ตัตตะรา ตัตตะรา ภะ ภินันทินี เสยยะถีทัง กามะตัณหา ภิ ภะวะตัณหา วิภะวะตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว อุ ทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจ จัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายา อะเสสะวิรา คะ นิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเม วะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญเญยันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญญายันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ อิทังทุกขะสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะติ ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหีนันติเม ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติภิก สัจจะสัจจัง สัจฉิกาตาพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโคปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิตะตันติเม ภิกขเว ปุพเพอุทปทิ ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตังทวาทสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธัง อโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมะ ละเกสมะสพมะเกสะสัต สัสสนะพมมะ นิยา ปชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาโพธิง อะภิสัมพุทโธ ปัญจะสาสิง ตะโต จะ โข เม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อะริยะสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทะวาทะกา ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณา ญาณทัสสะนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถะหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก พรหมะเก สะสะมะนะพรหมะนิยา ปชายะ เทวะมะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อะภิสัมพุทโธ ปัญ ปัจจายัสสิง ญาณัญจะ ปะนะเม ทัสสะนัง อุทะปะทิ อะกุปปา เม วิมุตติ อะยะมันติมา ชาติ นัตถิทานิ ปุนัพพะโวติ อิธะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปะทิ ยังกิญจิ มะสะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะคา ทะธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา สัม ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สักกะ สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะตะเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมะจักกัง ปวัตติตัง อะปะ ติวัตติยัง สะมะเนนะ วา พรหมะเนนะ วา เทวะเนนะ วา มาระเนนะ วา พรหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวายามะ เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะระนิมมิตวสัต วิตี วตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอรนิมมิต วต วตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปะ ตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปฏิทิตังปะ อป ติวติยังสัมมะเนนะวาพรหมะเนนะวา เทเว นะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเก นะจิวาโลกัสมินติอิติ หะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยา วะพรหมโลกาสัทโธ อัพภุคัจฉิอะยัญจะสะทัสสะสหัสสี โลกธาตุสัม กัมปิสัม ปะกัมปิสาปะเวทิ อัปปะนาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระ โหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะถะ โคภควาอุทะอุทานังอุทาเนสิอัญ ญาสิวะตะโพโกธัญโญอัญญา สิวะตะโก โพโกธัญโญติอิติ หิทังอายสมะโตโกธัญญัสสะ อัญญาโกธัญโญเตวะมะ วะมานามังอโหสิติ